หลายครั้งจำชอกช้ำ กลืนกล้ำทนขื่นขม หม่นหมองทุกข์ระทม ฝังจมความเศร้าไป อดีตที่พลั้งพลาด มิอาจกลับแก้ไข เป็นเพียงสิ่งสอนใจ เริ่มใหม่ให้เร็วพลัน ลมฝนแม้โหมหนัก ชงักด้วยไฟฝัน หยัดยืนขึ้นฝ่าฟัน สติมั่นปัญญามี ก้าวต่ออย่างมุ่งมาด องอาจไม่หลีกลี้ เชื่อมั่นทำสิ่งดี ชีพนี้มิอายใคร จุดหมายภายภาคหน้า ไม่ช้าจักเข้าใกล้ ขอเพียงไม่ถอดใจ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น